No. No.
สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกมอ่า Tekken นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วอ่า Tekken นี้เป็นเกมของเครื่องอ่า PS1 นะครับ แต่ผมได้เอามาลงในมือถือนะ แล้วถ้าใครอยากเล่นยังไงก็ลองเข้าไปที่ YouTube แล้วก็ พิมพ์หา ว่า ดาวน์โหลดเพย์หนึ่งนะครับ ธนาคารกรุงไทยนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือล่างหรือดูด้านนอกก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ ลอง อ่านดูนะครับ เพราะผมเป็นคนพิการนะ นี่ต่อไปเล่น JACK JACK
Final round. Fight.
JACK นี่แบบ เขาต่อยต่อยเรื่องเก่งนะ หุ่นยนต์ตัวนี้
You win. Final round.
ถ้าจับถ้าจับดูท่าจับ อ๋อ ล้มทับ อ๋อ มันเป็นท่าจับเหรอ อ๋อ สี่เหลี่ยมกับ X นะครับ แล้วก็ O กับสามเหลี่ยมมา
Final round. Fight.
อือหือ
You lose. Continue.
จะลองท่า
Fight.
มา อ๋อ อย่างนี้ โอเค
Final round. Fight.
โอเค
You win.
ทำท่าไอ้ที่กระโดดแล้วต่อยอ่ะ มันต้องกดอะไร
Final round.
ผมก็ยังไม่รู้นะ อือหือ อือหือ
You lose. Continue. Final round. Fight.
โอเค มาดิ มา มาดิ
You win. Final round. Fight.
ต่อยนะยังหนักอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย perfect เลย
You lose. Final round. Fight.
ทุ่มเข้าไป ทำไมลดน้อยจัง เออ สู้ไปตั้งหกยกนะครับ
You win. Final round. Fight.
เข้ามาจับทุ่มดิ โธ่ไม่โดน เอาแพ้เวลา
You lose. Continue. Final round. Fight.
ลดนิดเดียว เออ ตัดขาเตะตัดขาเตะโอ้โห เออ คือท่าที่มันกระโดด แล้วนั่งแล้วต่อยเรื่อยๆอ่ะผมก็ทำทำไม่เป็นนะ โอ้โห
You lose. Continue. Final round. Fight. Final round. Fight.
มันจะมากไปแล้วนะ จะทุ่ม ต่อย เตะ โอ้ เออ ต่อไปก็เฮฮาจินะครับ
Final round. Fight.
อือหือกลับได้ตั้งหลายทีนะ
You lose. Final round. Fight. Perfect. You lose. Final round. Fight.
ดูฉากจบนะครับ อ๋อ แค่เนี้ย โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ